มดดำคชาภาเจอดราม่าว่าจ๊ะนงผณีกล้าไปแจ้งความคดี Forex-3D เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถือเป็นคดีดังประจำสัปดาห์ที่อยู่ในความสนใจของประชาชนมากทีเดียวสำหรับคดี Forex-3D ที่มีรายชื่อของคนดังเข้าไปเอี่ยวหลายรายหนึ่งในนั้นมีนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณีที่เป็นผู้เสียหายในคดีนี้ด้วย โดยล่าสุด 15 กันยายน 2565 เจ้าตัวได้ไปออกรายการแฉซึ่งช่วงหนึ่งมดดำคชาภาพิธีกรมีการถามถึงเรื่องนี้และเรื่องการไปแจ้งความของจะอย่างไรก็ตามมีคำพูดประโยคหนึ่งที่ชาวเน็ตรู้สึกเคืองใจหลังมดดำพูดว่า ดาราฉันว่ามันทำเป็นไม่แจ้งความแค่นั้นแหละมีเธอนี่มันกล้าชี้ไปที่จะไปแจ้งความด้านจะก็ตอบว่าจริงคือหนูแจ้งอยู่คนเดียวนี่หนูมีใบแจ้งความที่แท้จริงนะทั้งนี้หลายคนรู้สึกว่าการที่เป็นผู้เสียหายแล้วไปแจ้งความไม่ควรใช้คำไม่เหมาะสม เพราะเป็นการเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองคนโกงต่างหากที่หน้าด้านขณะที่ชาวโซเชียลอีกฝ่ายมองว่าที่มดดำพูดแบบนี้น่าจะเป็นคำติดปากเวลาพูดคุยกับคนที่สนิทมากกว่าแต่พอมาอยู่ในรายการบริบทก็เลยดูผิดที่ผิดทางไปหน่อย ทำให้คนตีความกันผิดได้บ้างก็มองว่าคำนี้น่าจะมาจากการที่ดาราคนอื่นไม่ไปแจ้งความเพราะอายพอไปดูในรายการเต็มจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรออกจะมีอรรถรสเสียด้วยซ้ำเรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews